พี่น้องเรามาครับพี่ต้อมกระชายดำ TKD นะครับ มาแล้วครับ ฮะ โอ้ย เขาว่าไง
ก็หาป๊าป๊าเอาหนี
นี่ครับ รถติดร่องไม้ครับ
ก่อนขึ้นตรงนี้
ครับ
ได้อยู่
โอเค
ไปลุ่มไปเลยมา
เฮ้อขึ้นยกหน้าขึ้นหน้าตองมันได้แล้วครับ ฮะล่ะ
ต้องส่งนะต้องส่งนะ
ยกหน้าขึ้นหน้าของพี่ฮะข้างกันอ่ะพี่ปาดไปปุ๊บเลย
อ๋อเนี่ยเนี่ยข้ามนี่ข้ามนี่ข้ามขวาเลยขวาสุดเลย
โอเคครับนี่ครับ เจ้าสำนัก TKD โอ้ยหมุนติด ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาหลังไปวาง ห้ามแรงน้ำแรง
นี่ครับม่อนนางเกตครับ โอ้โห ลึกๆเลยครับ นี่ครับคุณโจ
มากันแล้ว เจ้ากร MCA ครับกับครูโจเจ็ดสอง ไป ผมมีคำถามจะถามครูโจเจ็ดสองหน่อยนะครับว่า วันนี้ครูโจเจ็ดสองมีความรู้สึกยังไงบ้าง
เย็นเย็นสบายครับ
ที่ลอยมานี่คือหมอกเนาะ
มันอยู่ในช่องฟิตเลย
สุดสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยดู
เปิดเปิดเบอร์ห้า
นี่นะครับคุ้มนะพี่นะที่ผมพามาวันนี้เนาะ
เยี่ยมเยี่ยม
นี่นะครับโอ้โหหมอกสุดๆอ่ะ ก็เราจะกลับถึงว่าสี่โมงครึ่งนะครับ โอ้โห
นี่นี่นี่มี
ก่อน MCA
ธรรมชาตินุ่มนวลนุ่มนวลด้วยกองขี้
นี่ครับ หมอกทั้งนั้นพี่เอ้ย
กินขี้ควายครับ
อืมหมอกทั้งนั้นวันนี้ใช้ TKD สามคันเลยนะครับ
ไอดินกิน
หนึ่งร้อยห้าสิบ บี เอฟ TKD นะครับที่ผมใช้อยู่เนาะหนึ่งร้อยห้าสิบ บี เอฟ TKD นะครับเราก็จะมีหนึ่งร้อยสี่สิบ จี นะครับ TKD นะครับ แล้วก็ผมจะมี ซี อาร์ เอฟ นะครับ TKD นะครับกับการเดินทางขึ้นมาบนม่อนอังเกตครับ
คุณโจอัน ไทยจากผมเนี่ย
นี่โอ้โหพี่เอ้ยบรรยากาศสุด
สีแดงนะ
ๆเนี่ยบรรยากาศสุดๆก็เดี๋ยวอาจจะอยู่อีกสักพักหนึ่งนะครับเราก็จะต้องลงไปแล้วนะครับเพราะว่ากลัวที่ผมเขาจะลงไปถึงด้านล่างใช้เวลาอีกนาน
คุณกรณ์นะครับผมคุณกรณ์นี่คุณกรณ์ก็มาพบพบกับบรรยากาศครับผมหมอกไหลๆหมอกไหลๆ
สุดอะ
ครับเราจะได้ดูบรรยากาศรอบๆแล้วกลับมา
ดู หมอกครับ
ครับผม
สุดเลย ว้าว
จะได้ไม่ได้มาเที่ยวากาศนะครับบรรยากาศ
<laughs> ดูครับดู
บรรยากาศที่เรามานะครับนะ อันนี้ที่คุณกรณ์นะครับ ได้นอนลงไปนะครับ ไม่ได้หมดแรงนะครับ แต่กำลังซึมซับ นะครับซึมซับกับ <laughs> ความเย็นนะความเย็นซึ่งเย็นโดยไม่ต้องเปิดแอร์ครับนี่เย็น
หอมกลิ่นขี้ควายด้วยครับ
อ่านี่ครับผมโดยไม่ต้องเปิดแอร์ครับผมนี่โอ้โหนี่ครับเขากำลังมีความสุขนะไม่ได้หมดแรงนะครับ
หอมเลย
ไม่ใช่หมดแรงแต่ประการใดนะครับ
สุดเหลือเกิน
เออความสุขล้วนๆ
อันนี้คือการเดินทางของ TKD ครับ
เสร็จสุขครับเพราะนานๆจะได้ขึ้นมานะครับผม
นี่นะครับ ครูโจก็ได้ขึ้นมาเรียบร้อย
โอเคนะเจอกันนะครับผมเจอกันใครอยากจะมาก็
นี่ครับ
ค่อยว่ากันนะครับผม
นี่นะครับคือม่อนอังเกตครับผม
โอเคนะครับคุณกรณ์
ครับผม
อ่า
โอเคครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งพวกผมต้องลงไปแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้สี่โมงกว่าแล้วนะครับเพราะว่าต้องเอาครูโจกลับถึงบ้านห้าโมงตรง
สี่โมงกันมันห้าโมงกันมา
<laughs>
มาตอนตอนชวนบอกสี่โมงถึงบ้านตอนนี้สี่โมงกำลังถึง
โอ้สุดยอดเลยดูโหดูหมอกครับดู โอเคอิ่มอ่ะอิ่มเนาะ อิ่มนะ อือหมอกสุดๆอ่ะ เดี๋ยวหน้าหนาวผมจะพาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง อ่าหน้าหนาวนี่จะเป็นหมอกหนาวเลยอันนี้คือหมอกฝนนะครับเนาะ แล้วเราจะกลับมาอีกหนึ่งครั้งนะครับผมโอเคครับ
รักทุกคนรักทุกคน
ก็ รักทุกคนรักทุกคน เจอกันเจอกันครับ
Love you love you.
โอเคครับเจอกันทริปหน้าโอเคครับผมกับม่อนอังเกตนะครับ โอเค ไปสวัสดีครับผม